พวกเรา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด สวัสดีเจ้า มามิงเจ้า ออมเจ้า
นีนี่เจ้า
ฟอร์จูนเจ้า
แองเจิลเจ้า
พิมพ์เจ้า
ค่ะก็ตอนนี้นะคะเป็นซิงเกิลที่ สี่ ของพวกเราแล้วค่ะ ชื่อเพลงว่า MAESHIKA MUKANEE ค่ะ หรือชื่อภาษาไทยก็คือสุดเส้นทางค่ะ ก็เป็นซิงเกิลที่ สี่ ของพวกเราแล้วนะคะ เนื้อหาความหมายของเพลงเนี่ยก็จะเกี่ยวกับเป็นแนวแบบให้กำลังใจค่ะ ไปจนสุดเส้นทางเลย ก็รู้สึกว่ามันเหมือนเป็นเพลงที่แทนของแบบพวกเรา ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ความเป็นแบบว่าเป็นเพื่อนมิตรภาพจนแบบเหมือนมีความฝันเดียวกันที่แบบว่าอยากจะไปจนสุดเส้นทาง ก็จะเป็นครั้งแรกเลยค่ะที่แบบว่าได้มีการแบบว่าช่วยกันแปลเนื้อเพลงขึ้นมาค่ะในโดยในตอนแรกเนี่ยจะได้พี่ติ๊กจากวงเพกาวค่ะ ได้มาช่วยก่อนในตอนแรกแต่ว่ารู้สึกว่าเออมันยังสามารถเป็น ซี จี เอ็ม ได้มากกว่านี้ พวกหนูก็เลยแบบว่ามีออกความคิดเห็นกันช่วยกันแปลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่ว่าแค่เซมบัสึทั้ง สิบหก คนนะคะ แต่แบบว่า under ก็ยังช่วยกันด้วยรวมถึงคุณครูแล้วก็พี่ staff คนอื่นๆด้วยค่ะ
ค่ะเสื้อผ้าเราก็จะมีหลายแนวมากค่ะ ให้ตรงกับ character ของพวกเราค่ะ ก็จะมีเป็นคอเซ็ตแบบนี้ค่ะ แล้วก็เป็นเสื้อกั๊กค่ะ แล้วก็บางคนก็จะเป็นไทแล้วก็เป็นโบค่ะ <coughs> ใช่ของพี่ปอก็จะเป็นแบบว่ามีแบบใช่เป็น center ก็จะมีแบบว่าสลายชั้นนิดนึง แล้วก็เราก็มีรองเท้าบูทด้วยค่ะ
ค่ะ รู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะที่แบบว่าหลายๆคนเข้ามาฟังเพลงเรามากขึ้นจากเมื่อก่อนมากๆเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยดีจังเลยในอนาคตก็คิดว่าทุกคนน่าจะเข้ามาเยอะมากกว่านี้อีกค่ะ
ต้องบอกว่า เอ็ม วี เพลงนี้ค่ะ ก็ได้ไปถ่ายบนดาดฟ้าด้วยค่ะ ได้เห็นวิวด้านหลังเป็นพระธาตุดอยสุเทพด้วย ก็เป็นเอกลักษณ์ของประจำของจังหวัดเชียงใหม่อยู่แล้ว แล้วก็ทุกๆ เอ็ม วี ของพวกเราอ่ะก็จะใส่ความเป็นจังหวัดเชียงใหม่ลงไปด้วยค่ะ เอ็ม วี นี้ก็เช่นเดียวกัน แล้วก็ไปยังสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอ่าตัว Art Gallery เนาะที่เป็นแบบว่าพื้นหลังสีขาว ก็จะเป็นธีม story ของพวกเรา แล้วก็จะมีธีมเต้นของพวกเราบนดาดฟ้ายังไงก็ไปติดตามได้ใน เอ็ม วี ของพวกเรานะคะ
เหมือนได้เป็นตัวแทนก็รู้สึกภาคภูมิใจค่ะ เพราะว่าได้แบบว่า represent ความเป็นเมืองเหนือ มีใช้คำเมืองไปในเพลงด้วยก็รู้สึกแบบว่าภูมิใจมากๆ แล้วก็อยากให้เหมือนแบบคนรุ่นใหม่ได้มาแบบว่ารักษาวัฒนธรรมเมืองเชียงใหม่ไปด้วยกันด้วยค่ะ
ค่ะก็จะมีเพลง New Generation หรือรถไฟสายรุ้งค่ะ ก็จะเป็นเพลงแบบแนวสดใสน่ารักค่ะ แบบคนละสไตล์กับเพลงหลักของเราเลย แล้วก็อีกเพลงหนึ่งค่ะ
อีกเพลงหนึ่งนะคะก็คือ โทโมดาจิค่ะ แปลว่าเพื่อนนะคะ ก็จะเป็นเพลงแบบว่าแนวซึ้งๆ เป็น unit พิเศษของ ซี จี เอ็ม ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยค่ะ ก็คือจะมี Fortune แล้วก็ Angel นะคะในเพลงนี้ แล้วก็รอฟังเตรียมลงสตรีมมิ่งอีกไม่นานเกินรอแน่นอนค่ะ
ค่ะก็เร็วๆนี้นะคะก็จะมีงาน Trading Market นะคะ เป็นงานที่ร่วมกันระหว่าง บี เอ็น เค สี่สิบแปด และ ซี จี เอ็ม สี่สิบแปด ค่ะ ก็จะให้แฟนคลับของพวกเราทุกคนเนี่ยมาร่วมงาน แล้วก็อาจจะมีพวกเราเหล่า member แวะไปทักทายด้วย ยังไงก็รอติดตามได้นะคะ แล้วก็มีอะไรอีกคะเร็วๆนี้
ก็จะมีเป็นงานจับมือของซิงเกิลที่ สี่ ของพวกเรานี้ด้วยค่ะ ก็น่าจะมีทั้งเชียงใหม่แล้วก็กรุงเทพด้วยก็รอติดตามได้ทางเพจได้เลยค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้นะคะพวกเรา CGM48 ก็เดินทางมาถึงซิงเกิลที่ สี่ แล้วค่ะ ชื่อเพลงว่า MAESHIKA MUKANEE ค่ะหรือชื่อภาษาไทยก็คือสุดเส้นทางนะคะ ตอนนี้ครบ หนึ่งล้านวิวแล้วค่ะ เย้ยังไงก็สามารถไปปั่นวิวกันได้อีกนะคะ ได้เอ่อใน YouTube ของช่อง CGM48 นะคะ รวมถึงสตรีมมิ่งต่างๆด้วยค่ะ แล้วก็สามารถ pre-order ซิงเกิลที่ สี่ ของพวกเราได้นะคะ ใน Shopee ค่ะ search ไปว่า CGM48 Official Shop ค่ะ แล้วก็ฝากเพลงลองหน่อยไหม
ได้เลยค่ะ ก็ฝากเพลงโทโมดาจินะคะ เป็นเพลงซึ้งๆ ซึ่งแบบว่ามีความแบบหลากหลายสไตล์มากในซิงเกิลนี้ก็จะมีทั้งเท่ๆ น่ารัก แล้วก็ซึ้งๆ ซึ่งก็ฝากเพลงซึ้งๆโทโมดาจิไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากนิจิโนะด้วย
ใช่ค่ะ ยังไงก็ฝากเพลงนิจิโนเรชานะคะ รถไฟสายลุงด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะตอนนี้นะคะพวกเราก็ได้เป็นได้มีส่วนร่วมในละครที่ชื่อว่า Triad นะคะก็อ่าสามารถรับชมได้ทางช่อง สาม กด สามสิบสาม ค่ะ แล้วก็ เอ ไอ เอส Play นะคะ ก็ทุกวันจันทร์เวลา
จัน
ห้า ทุ่มค่ะ ก็ตอนนี้ก็ถึง อี พี ที่ เก้า แล้วค่ะวันก็วันจันทร์นี้ก็จะเป็น อี พี ที่ สิบ นะคะ ก็ เราเรียกว่าอะไรอะตอนนี้เข้มข้นมากค่ะ
ใช่ใกล้แล้วค่ะ ใกล้จบเรื่องแล้ว แล้วก็มีงานด้วยค่ะวันที่ สิบเก้า นี้ค่ะที่เซ็นทรัลเวิลด์นะคะ ก็ไปเจอกับพวกเรานะคะ แล้วก็นักแสดงคนอื่นๆได้เลยนะคะ ที่เซ็นทรัลเวิลด์ค่ะสำหรับหนูหนูรู้สึกว่ามันยากตรงที่มันคนละบทบาทมากกว่าค่ะ แต่ว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือต้องซ้อมแล้วก็เต็มที่กับทั้งสองอย่างมากๆเลย ก็เลยรู้สึกว่าเออเป็นความแปลกใหม่แล้วกันค่ะในชีวิตที่แบบว่าได้ลองแบบเล่นซีรีส์ครั้งแรกด้วยค่ะ
ก็ก็ติดใจนะคะ รู้สึกว่าเออมันสนุกดี แล้วก็แบบในอย่างในบทที่เล่นนะคะ อย่างหนูก็จะเล่นเป็นแบบคนที่อายุน้อยกว่าชีวิตจริง เป็นนักศึกษาอย่างแบบของน้องฟอร์จูนก็จะเล่นเป็นคุณหมอเลยอย่างเงี้ยค่ะ ก็เหมือนกับว่าเออชีวิตจริงเราคงไม่ได้เป็นบทบาทนั้นแน่ๆ แต่ว่าเราเราได้มีโอกาสได้แบบได้ลองเล่นก็รู้สึกว่าสนุกมากๆค่ะ
โอ้เอาจริงๆก็ค่อนข้างเหนือความคาดหมายนะคะ แบบว่าจริงๆก็ดีใจค่ะที่เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้คนได้มองเห็นของแบบว่าคน CGM48 มากยิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วแบบว่าหลายๆคนก็ชื่นชอบทั้งไหมแล้วก็คุณหมอฟักแฟงด้วยก็เลยแบบว่าฝากติดตามด้วยค่ะยังไงก็ฝากสนับสนุน support แบบว่าซีรีส์เรื่องนี้ต่อไปกันเรื่อยๆค่ะ